สวัสดีค่ะ นี่มินนี่เองนะคะ วันนี้เรามาเล่น Viking กันนะคะ ดูสิข้างบนแบบเสียวมากอะ ตื่นเต้นอะกลัวจับกล้องแล้วมันตกลงไปนะคะ โอ้ยใจสั่นมาก ใจสั่นมากเราต้องจับตรงนี้ไว้นะคะ มันเสียวมากอะ ถ้าคือตรงนี้ไม่ลงไปคือแบบเสียวมากเลยอะนะคะ มันต้องรอก่อน ดูสิ โอ้ยตอนนี้ใกล้จะมืดแล้ว เสียวมากค่ะ เป็นไรหรือเปล่า โอเค อันนี้คือบริเวณวิวข้างล่าง มันแบบว่าเสียวนะ ดูสิตรงนี้มันจะเป็นไฟประกาย นี่มินนี่เอง <laughs> Viking <laughs> มีรูปกัปตันแจ็คสเปโร่ข้างบนด้วย มันแบบ ไม่รู้ว่าจะกล้าหรือเปล่า โอ้ดังแล้วอ่ะ ลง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  นั่นไง นั่นแหละคราวนี้แหละ ถึงเวลาแล้ว มันจะโยกแล้ว มันโยกแล้วอ่ะ มันโยกแล้วท่านผู้ชม มันโยกแล้ว มันโยกแล้ว นั่นไง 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 มันโยกแล้วท่านผู้ชม เสียวอ่ะ มันโยกแรงๆจะเกิดอะไรขึ้นปะเนี่ย อุ้ย อุ้ยอะไรเนี่ย โยกแล้ว อ้าว ว้าว คือแบบข้างหน้าไม่มีคนนั่งเลยอ่ะท่านผู้ชม เสียวมากอ่ะ ว้าว คือแบบข้างหลังมีคนนั่งอยู่นะแต่ว่าอ้าว ว้าว ไวกิ้ง กลัวมันตกลงไปแตกไม่มีวันหรอกเพราะตรงนี้มันล็อกไว้อยู่ วันนี้หนูนั่งอยู่คนเดียวข้างๆไม่มีคนนั่งด้วยเลยว้าทำไมมันโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างนี้ โอ้ยหมดเวลาหรือยังอ่ะเนี่ยมันน่ากลัวมากแล้วนะ โอ้ ดูสิตรงนี้มีไฟอะแต่พอไปพอมาไม่ค่อยน่ากลัวเลยอะ เออมันไม่ค่อยน่ากลัวแล้วนะ
นะครับยินดีต้อนรับนะครับสำหรับสมาชิกที่เดินทางที่ศูนย์กลางนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับราคาเพียงแค่10
แต่มันก็เสียวอยู่ดูสิ
บาทเท่านั้นเองนะครับส่วนน้องๆหนูๆที่ส่วนสูงไม่ถึง
อ้าย
95 เซนติเมตรนะครับก็สามารถผ่านเข้าประตูฟรีกันได้เลยนะครับแล้วก็ผู้ปกครองด้วยนะครับที่อายุ
ดูวิวมันโคตรสวยเลยอะดูสิ
60 ปีขึ้นไปนะครับก็จะได้รับสิทธิ์ผ่านประตูฟรีเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ส่วนบัตรและคูปองเครื่องเล่นของเรานะครับมีกันอยู่2ราคานะครับคือ
โอ้โห
40 บาทแล้วก็
ใกล้จะหมดเวลาแล้ว
50 บาทนะครับ10 บาท 40 บาทสำหรับเครื่องเล่นของเด็กๆนะฮะแล้วก็ 50 บาทสำหรับเครื่องเล่น
โอ้ย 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 โอ้ยหมดเวลาแล้วเหรอเนี่ย
ของวัยรุ่นนะครับส่วนจุดจำหน่ายคูปองนะครับมีกันอยู่2จุดนะครับจุดแรกนะครับเดินเข้ามาในงานก็จะเจอเลยครับตู้สีฟ้านะครับลายธนบัตรดอลลาร์นะครับหรือว่าลายธงชาติสหรัฐอเมริกานะครับส่วนจุดจำหน่ายคูปองอีกหนึ่งจุดนะครับก็
มันแบบมันเวียนหัวนิดๆทั้งๆที่มันไม่ได้หมุนอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เวียนหัวอยู่นิดหนึ่ง หมดเวลาแล้ว โอ้หมดเวลาแล้วเหรอ
จะอยู่บริเวณโซนด้านหลังนะครับประตูสีฟ้าเช่นกันนะครับประตูสีฟ้าเล็กๆนะครับติดกับเครื่องเล่น Star Wars แล้วก็มังกรทองนะครับเพราะฉะนั้นก็สะดวกจุดไหนหรือว่าใกล้จุดไหนก็สามารถไปใช้บริการซื้อบัตรกันได้เลยนะครับแนะนำอย่างนี้นะครับในการซื้อบัตรซื้อคูปองนะครับให้บอกพนักงานขายไปได้เลยนะครับว่าจะ
หมดเวลาแล้ ว และนี่ถ้าใครชอบ ลงบันไดก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มินนี่ด้วยนะคะ
ซื้อบัตร 40 หรือว่าบัตร 50 นะครับเพราะว่าเครื่องเล่นของเรานั้นมีกันเพียงแค่2 ราคาเท่านั้นเอง้นะครับเพราะว่าในบางครั้งบางทีนะครับในการจำ
ไว กิ งลาก่อน บ๊ายบาย
เรื่องชื่อเครื่องเล่นนะครับก็อาจจะจำยาก